สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะกับช่อง เอ็น วาย มามาพร้อมกับจี้ที่หลายๆคนรอคอยนะคะก็เป็น จี้ปืนหมัดสวิตช์นั่นเองนะคะโอ้โห ก็คือว่ามี skill เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็เตะเนาะแต่ทีเนี้ยไปดูเปอร์เซ็นต์กันก่อนว่าเป็นเท่าไหร่นะคะมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะถ้าเป็นแบบซูเปอร์นะคะจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังนะคะแล้วก็แบบธรรมดา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้แบบซูเปอร์ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องเติม แปดสิบเก้า นะมาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องหานั้นมีอะไรบ้างนะคะก็ใช้ S สี่ ชิ้นนะคะซึ่ง S หนึ่ง ชิ้นหาได้จาก A ธรรมดา สาม ชิ้น A บวก สอง ชิ้นเท่ากับ สิบสอง กับ แปด นะคะแล้วก็ A นะคะ ห้า ชิ้นนะจะนำมาแลกกล่องสุ่มได้นะคะ ซึ่งกล่องสุ่มก็จะมีรองเท้าโล่ไพ่ทาโร่นะคะแป้นเลือดโจรหมวกเหล็กรองเท้าป้องกันอันนี้ก็สาม สองอันบนนะคะดีอยู่นะคะส่วนผู้เล่นใหม่ก็ดีหมดเลยนะคะสำหรับสี่อันบนตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะไปกดสุ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น หนูยิ้มก่อนนะเพชรมีอยู่ หกพันเก้าร้อย นะคะซึ่งอีเวนต์ดาร์คเคที่นะสุ่มไป สองพัน เอ หนึ่ง ไม่ออกสักใบเลยก็เลยพักไว้ก่อนนะคะเอามาทำอีเวนต์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะไปเริ่มกันเลยร้านค้าลึกลับยังไม่มานะนั่งรอประมาณตอนนี้นะคะบ่ายสองสิบห้าแล้วรอมาประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะเผื่อร้านค้าลึกลับมาจะได้กดเติมให้เพื่อนๆดูนะคะว่ายี่สิบเก้าบาทหรือว่าร้านค้าลึกลับมีอะไรมาแต่ว่าไม่มาไงเออก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูก่อนคร่าวๆนะคะ เสียงคะแนนลัคกี้มันดีเลยปะทุกคน ไม่รู้เขาจะมาเมื่อไหร่นะคะบ่ายสองแล้วยังไม่มานะคะ สงสัยต้องรออีกสิบห้านาทีบ่ายสองครึ่งอะไรอย่างงี้นะ เผลอๆบ่ายสาม นะคะทีนี้กดสุ่มกันเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย นะคะ เขาใส่วัตถุดิบมาหรือยังก่อนนะรีบสุ่มเกินไปนะคะ อ่าคำว่าอีเวนต์มาแล้วนะได้ เอ หนึ่ง มาหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้ A บวกแต่ว่า ใช่หรือเปล่า จำหน้าตา A บวกไม่ได้นะคะไปดูแป๊บหนึ่งนะ เออกดผิดอีกแล้วนะ ถูกแล้วนะคะได้ A กับ A บวกมาอย่างละหนึ่งชิ้นนะคะหาสิบแปดกับสอง สิบสองกับแปดนะโอ้พูดไปเรื่อยนะคะ ค่อยๆกดนะคะ เดี๋ยวเขามาไม่ทันนะ อ่ะ A บวกมาชิ้นที่สองนะคะ เหลืออีกแค่สิบชิ้นเบาๆเองอะสงสัยต้องไปอัพทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าพื้นที่เต็มแล้วค่ะ A มานะคะ ชิ้นที่สาม เดี๋ยวขอตัวไปอัพจี้สักครู่นะคะ เพราะว่าพื้นที่เต็มเนาะ เพื่อนๆคะมาต่อกันค่ะ คือเมื่อกี้นะคะ ไปอัพจี้รอร้านค้าลึกลับ หรือว่าไอเทมจำกัดมานะคะ มาแล้วนะคะ มาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ ซึ่งที่บอกว่าเปลี่ยนสีน่าจะ แปดสิบเก้า แต่รอบนี้ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เลยแพงมากทุกคนคะ แพงจริงๆนะคะ แล้วก็ อือหือ เติมไม่ลงเลยค่ะ <laughs> ก็คือว่าตัวเองมีหลาย ไอ ดี ใช่ไหม ถ้าจะเติม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ทุก ไอ ดี อย่างน้อยนะ ถ้า สิบ ไอ ดี ก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะคะ ประมาณนั้น หรือ ห้า ไอ ดี อย่างเงี้ย ก็ปาไปเลี้ยวนะคะ แปดร้อย กว่าบาทนะ ทีนี้จะยังไม่เติม ถ้าปิดนะคะ จะยังไม่เติม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะเอาเป็นแบบธรรมดาดูนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าคนที่เขาไม่มีกำลังเติมแล้วใช้แบบธรรมดาจะเป็นเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้นะคะ จะขอเติม ยี่สิบเก้า บาทให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะคะ ว่า ยี่สิบเก้า บาทนั้นจะเกลือหรือว่า เอางี้มันเกลืออยู่แล้วเนาะ เกลือมากเกลือน้อยเท่าไหร่นะคะ ขอตัวเติมแป๊บหนึ่งนะคะ กดจ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเปิดกันเลยนะคะ แล้วก็ต้นคลิปนะคะ สุ่มไปแล้วประมาณ แปดร้อย นะคะ อันนี้มาเปิดกล่องดองกันก่อน แล้วก็มาดูว่า ยี่สิบเก้า บาทของเรานั้นจะได้อะไรนะคะ นี่แสงสว่างเนาะ กล่องดองนะคะ เปิดไปแล้วสั่งสองกล่องนะคะ กล่องที่สามนะคะ สี่อันนี้เป็น ยี่สิบเก้า บาทที่เราเติมไปนะคะ กล่องดองหมดแล้วค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็จะเปิดให้ดูกันนะคะ อ่า ได้ A มาหนึ่งนะคะ จาก สิบสอง ชิ้นที่เราต้องหานะคะ A นะคะ ไม่ได้ A บวกนะ ตอนนี้นะคะ ได้กล่องสุ่มหนึ่งใบแล้วนะคะ มันได้กี่ครั้งเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ได้ A ห้า ชิ้นจาก สิบสอง ชิ้นที่เราต้องหาและก็ A บวก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ร้านค้าลึกลับยังไม่มานะคะ แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะ จะกดสุ่มไปเลยนะคะ โนลักกี้ก่อนนะคะ หกแล้วนะคะ เออ ชิ้นแรกก็มาเลยนะทุกคนเด้อ อ่า ยังเปิดไม่เสร็จนะคะ ลืม ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะคะ สำหรับเพชรเริ่มต้นนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ร้านค้าลึกลับไม่มาเลยนะคะ จี เอ็ม เมื่อไหร่เขาจะตรงเวลาสักทีหนึ่งนะ โอ A บวกมานะคะ ได้ A บวกสองชิ้นจาก แปด ชิ้นที่เราต้องหานะคะ กล่องสุ่มก็น่าสนใจนะทุกคนมีรองเท้าโล่นะ เจ็ดแล้วนะคะ แต่ว่า A บวกเหลืออีกหกเลยค่ะ เริ่มเงียบแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาไปเป็นภาษาอินโดกันดูบ้างนะคะ ขอปิดเว้นบ้างเถอะค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ดาร์คเคที่นี่ออกยากเหลือเกินจนต้องหยุดไว้นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ร้านค้าลึกลับก็ยังไม่มานะคะ บ่ายสองจะสี่สิบแล้วนะคะ A บวก อ่า A บวกชิ้นที่สามมาแล้วนะคะ มาเถอะจ้า อยากจะรู้เหมือนกันว่าร้านค้าลึกลับคืออะไรราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อื้อหือ เดี๋ยวนี้จี้เริ่มแพงขึ้นมาแล้ว ปกติจะเป็นคนที่แบบ เออ รู้สึกว่าทำไมจี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะ จะต้องมีให้เติมเงินทุกครั้งเลย แล้วก็รอบนี้นะ มาเหนือค่ะ โอ้โห เพิ่มไปหกสิบบาทจะบ้าเหรอนะ จากประมาณเก้าสิบบาทเนาะ ไปเป็นร้อยห้าสิบบาท มันก็คือเพิ่มเก้าสิบเลยอะไรคะทุกคนค่ะ มันแพงจังเลยนะ อีหยังนี่ แต่เขาก็ไม่ได้บังคับเราเติมไง แต่แบบว่ามันสร้างความเหนือ ไม่เป็นไรนะคะ จะไม่เติมลองดูกันว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกดีไหมนะคะ จะปิดหรือเปล่าก่อนนะคะ พูดไว้แล้วนะ ตอนนี้หมดจะ สองพัน แล้วนะคะ ยังไม่ได้ S สักสองใบเลยค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ เงียบจังแล้ว หมดไปแล้วนะคะ ประมาณ สองพัน นะคะ ได้ อ่า ได้ S มาสองชิ้นแล้วนะคะ สองพันสอง ชิ้นก็น่าจะประมาณ สี่พัน นะคะ ขอให้ปิด สี่พัน แล้วกันนะคะ เงียบแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เริ่มเงียบค่ะ สงสัยต้องไปแลกไว้ก่อนนะคะ เงียบอีกแล้วนะคะ จี้สีแดงนี่มันเป็นอะไรกันนะ อ่ะ ลัคกี้เต็มแล้วนะคะ ขอ A บวกสักหนึ่งชิ้นนะ จะ สามพัน แล้วนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ ไปแลกก่อนนะคะ ต้องแลกอันนี้นะ แลก S นะคะ ได้มาครึ่งทางแล้วนะคะ เหลือ A บวกอีก สองชิ้นนะคะ ไปดูกันนะคะ สองพันแปดร้อย ได้ A บวกมา สองชิ้นนะคะ จะพยายามสรุปยอดให้นะคะว่า ประมาณเท่าไหร่ อันเนี้ยไปขายไปแล้วนะ ก็ยังเต็มอยู่ดีนะ ไม่ใช่ไปขาย ไปอัพจี้ไว้รอหมดแล้วจน A บวกหมดแล้วนะคะ แต่ก็เต็ม สามพัน ผ่านไปนะคะ อ่ะ A บวกไม่นะจ๊ะ เฮ้ย อ่า มาพร้อมกันเลยนะคะ แบบนี้สวยสิคะ สวยเลยนะ ได้ มาเหลือ A บวกอีกสามชิ้นนะคะ ร้านค้าลึกลับไม่มา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ A นะคะ มาได้แล้ว นิ่งค่ะทุกคน มาได้แล้วค่ะ เงียบเลยทุกคน เบื่อมากนะคะ จี้สีแดงอันเนี้ย เงียบจริง ตอนนี้นะคะ สามพันแปดร้อย แล้วนะคะ สองพันแปด ไม่ใช่ สามพันแปด ดิ เออ เหลือ A บวกอีกสามชิ้นนะคะ คือไม่ว่าเราจะอัพจี้ทิ้งไว้ให้พื้นที่ว่างมันเหลือแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามาสุ่มมันก็ยังเต็มอยู่ดีนะคะ เมื่อกี้ไปอัพจี้รอ ระหว่างที่รอร้านค้าจำกัดมาใช่ป่ะ อืม ไอเทมจำกัดเนาะ ไปอัพให้ A บวกหมดเลยนะคะ ก็ยังไม่มาอ่ะหมดแล้วนี่หว่ากดเกินอีกฉะนั้นมันต้องมาแล้วสักอันนึงอะ โอ้โห แสงหลอกซะ โอ้โห หลอกกันได้นะ โอ้โห A บวกจ้า จะเอาหมดเลยเหรอ หกพันเก้าร้อย เนี่ยนะ ไม่ได้สุ่มจี้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ A บวกจ้า โอ้โห ทุกคนคะ A ไม่ออกเลย สงสัยต้องเปลี่ยนภาษา หกพันเก้าร้อย เหลือถ้า สองพันเก้าร้อย หมด สี่พัน เอาตอนนี้เราหมด สี่พัน สี่พันห้าร้อย แล้วเหรอคะเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลยนะ เปลี่ยนไปเป็นภาษาจีนดูบ้างนะคะ กับ สองพันสี่ร้อย ที่เหลือนะคะ ต้องหา A บวกอีก สามใบนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ยนะ จะ จะปิดหรือเปล่านะคะ จะเอาหมดเลยเหรอนะคะ ไอ ดี นี้อาถรรพ์หรือเปล่านะ เงียบมากเลยค่ะทุกคน ยี่สิบเก้า บาทเราก็เติมน้ำโถเอ้ยนะคะ เติมให้เกมเหมือนกัน แต่ว่าโอ้โห ใจคอจะไม่ออกเลยหรือไงนะคะเนี่ย เงียบเลย โอ้โห เอา A บวกบ้างค่ะ รีบกดไวๆแล้วนะคะ เริ่มใจไม่ดีแล้วเหลือเยอะเลยนะ A บวก อือหือ A อะ A บวกมีไหมคะเนี่ยอยู่ในเกมเนี้ย A บวก อือหือ A อีกแล้ว ต้องไปขายก่อนนะคะ เสียงเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ เพราะว่าออกยากมากเลยนะคะ A บวก เฮ้ย หกพันเก้าร้อย นะทุกคนนะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย A บวกอยู่ไหนเนี่ย A บวกเพิ่งมาค่ะทุกคน โอ้โห ตายตายตาย โอ้ยตายนะคะ จะพอไหมนะคะ กับ หนึ่งพัน ที่เหลือเนี่ย อีกสองชิ้นนะคะ อ้าวมาแล้วนะคะ โอ้โห อีกชิ้นเดียวนะคะ ที่ร้านค้าลึกลับน่าจะมีแต่ว่าเขาไม่มาสักทีหนึ่งนะคะ ไหนๆก็เพชรไม่น่าจะเหลือพอทำอะไรแล้วนะคะ ก็ต่อเลยกัน ปิดแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ปิดไปที่ โอ้โห หกพันสามร้อย นะคะ ประมาณนั้นเลย เล่นผมอีกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ กลัวกดพลาดนะ ไปเกือบทุกภาษาแล้วค่ะ ภาษาจีนออกดีนะ มากดแลกกันเลยค่ะ อย่ากดแลกผิดก็พอนะคะ บอกตัวเองนี่แหละนะ ทีนี้นะคะ เราก็แลกเป็นปืนหมัดสวิส S บวกได้เลยนะคะ อ๋อ ป้องกัน ยี่สิบเก้า นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเอาเป็นซูเปอร์นะ เราต้องไปซื้อจี้นี่นะคะ เป็นเปลี่ยนจากธรรมดาเป็นซูเปอร์นะ ใบรองรับ ใบรับรอง โอ้ ใบรับรองหมัดราชานะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เออ ใครไหวก็ ใครไหวก็จัดเลยนะ แพงอ่ะ เออ ซื้อไม่ลงอีกแล้วนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดกล่องตรงนี้ให้ดูนะคะ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะคะ รองเท้าโล่ได้เปล่านะ ได้หนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่ามีเจ็ดชิ้นเนาะ รองเท้าโล่ โอ้โห รองเท้าจริงๆ แต่รองเท้ากระโดดไง ชอบให้อันที่มีแล้วนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการสุ่มให้ดูนะคะ จี้เครื่องรางสวิตช์นะคะ สำหรับใครที่สะดวกเติม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ skill ก็เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็เตะนั่นเองนะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ปิดอีเวนต์น้อยๆกันนะคะ เอ็น วาย เจ็บหนักทุกเว้นเลย แล้วก็แพงมาก อีเวนต์นี้มาเหนือจริงๆนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกินไปเป้า เกินไปเป้านะ เฮ้ยแปดสิบเก้า ก็พอดีอยู่แล้วนะ นี่คือเหมือนเขาต้องการที่จะสื่อว่าจี้นี้เป็นจี้ที่ดีมากเลยหรือเปล่า ถึงจะต้องมาเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอให้ปิดเว้นกันน้อยๆนะคะ อย่าปิดเว้นกันเยอะนะคะ แล้วก็ใครมีกำลังก็เติมได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะ ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นแบบธรรมดาไม่ซูเปอร์ดูเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักอาจจะลองเอามาเล่นหรือว่าอัดคลิปหรือ stream อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย